มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆก่อนนะคะ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาอย่างมาก
ครับ
เพราะว่าเอมเอ่อคุณเอมี่ อาเมเรีย จาคอปนะคะ อดีตนางเอกดังเขาได้โกนผมบวชชีค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลังจากพ้นโทษในคดียาเสพติดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนดราม่าหนัก บอกว่าหาว่าที่หลุดพ้นจากคดีดังกล่าวเนี่ยเป็นเพราะว่ายัดเงินใต้โต๊ะให้กับทนาย
อืม
จนรอดมาได้ต่างๆ นานาคือเจอข่าวหลายอย่างมากๆนะคะ จนตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็หันไปปฏิบัติธรรมเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายแล้วก็ชำระล้างจิตใจให้สงบ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยเจอแต่เรื่องร้ายๆนะคะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดในวันนี้เลยค่ะ อดีตนางเอกสาวคนนี้เนี่ยตัดสินใจโกนผมบวชชีไม่มีกำหนดสึกนะคะ
อื
โอ้โฮ
ม
ไม่มีกำหนดสึกเลย แล้วก็โดยมีแม่แล้วก็ญาติค่ะที่ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งแม่ชีเอมี่เนี่ยเขาบอกว่าการโกนผมบวชชีครั้งนี้เนี่ยเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แล้วก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยนะคะ ขอผลบุญทั้งหมดเนี่ยตกแก่ทุกคนทั้งที่หวังดีแล้วก็หวังร้าย พร้อมกับขออโหสิกรรมกับทุกสิ่งด้วยนะคะ และสำหรับการบวชครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าแม่ของแม่ชีเองเนี่ยนะคะ ก็ถือโอกาสบวชชีพราหมณ์ตามลูกสาวไปด้วยเลยนะคะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ นี่แหละเป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากกันยังไงก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะสำหรับการบวชครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับอนุโมทนาบุญครับ
ยังไงก็พวกเราเนี่ยขอให้ต่อไปนี้เนี่ยแม่ชีแล้วก็ครอบครัวเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาละกันในชีวิตนะคะ
อืม ครับ